จับโป๊ะแตกแอร์ภัณฑิลา เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธีกรสุดแซ่บรายการตกมันบันเทิงบุ๊กโกะ ธนัชพันธ์ บุ๋มปนัดดาและเต้นต่อสายหาเพื่อนดาราสาวแอร์ภัณฑิลา ไถ่ถามถึงความสัมพันธ์ของสาวใบเฟิร์นและหนุ่มเจโม่ หลังได้ร่วมเฟรมอวยพรวันเกิดด้วยกัน ในโพสต์อินสตาแกรมแอร์ภัณฑิลา โดยได้ยิงคำถามไปว่าใบเฟิร์นคบกับเจโม่อยู่หรอ ซึ่งแอร์ก็ตอบแบบชัดเจนว่าใช่ หลังจากที่ได้ฟังคำถามก็ทำให้ทางรายการตัดสายอย่างทันที อย่างไรก็ตามการรีเทิร์นครั้งนี้จริงๆหรือไม่ ก็ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาพูดเองจ้า เรียกได้ว่าช็อกเพราะก่อนหน้านี้เหมือนทั้งคู่จะจบไม่สวย ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่รู้มาก่อนว่าเจโม่มีแฟนแล้ว จึงทำให้คุณพ่อจตุรงค์ออกมาพูดแสดงความคิดเห็นด้วยความไม่ชอบใจมากนัก ที่ทำให้ลูกสาวเจ็บปวด ซึ่งก็เคยได้ให้การสัมภาษณ์ไว้ว่า ถ้ากลับไปคบเจโม่อีกครั้งก็โง่แล้ว ทั้งยังได้พูดเล่นเปลี่ยนเรื่องว่า ถ้าเป็นเจโม่เอานิกกี้ ณฉัตรก็ได้ จนเกิดการแย่งชิงแบบสายฮากับแจ๊คแฟนฉัน